ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ 27 ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลและวิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอีเวนต์พิเศษหญิงล้วนประจำเดือนนี้ จากทางสมาคม Impact อย่าง Knockouts Knockdown 2021 ค่ะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีเลยทีเดียวนะคะ ที่ทางสมาคม Impact ได้กลับมาจัดอีเวนต์พิเศษหญิงล้วนอย่าง Knockouts Knockdown ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์มวยปล้ำหญิงล้วนที่ 2 ของปีนี้แล้วนะคะ นับจากศึก NWA Empower เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ คงจะไม่มีคำไหนที่จะอธิบายความรู้สึกของเราไปได้ดีกว่านี้อีกแล้วนะคะ นอกจากคำว่าเราดีใจค่ะ เราดีใจที่ได้เห็นมวยปล้ำหญิงได้รับโอกาสมากขึ้น เราดีใจที่ได้เห็นมวยปล้ำหญิงมีพื้นที่ของตัวเองมากขึ้น และเราดีใจที่ได้เห็นมวยปล้ำหญิงได้รับความสำคัญมากขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยจริงๆละค่ะนอกจากนี้นะคะ จุดมุ่งหมายและหัวใจสำคัญของการจัดอีเวนต์พิเศษหญิงล้วน Knockouts Knockdown ในครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ย คงหนีไม่พ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงดัฟนี่ตำนานนักมวยปล้ำหญิงผู้ล่วงลับที่ได้จากโลกใบนี้ไปเพราะโรคซึมเศร้าเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในฐานะของผู้ดำเนินรายการ Wrestling Mode เราจึงขอใช้โอกาสนี้ในการไว้อาลัยให้แก่ดัฟนี่ด้วยเช่นกันนะคะ RIP ดัฟนี่ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาสาระของเรากันเลยดีกว่านะคะ กับการสรุปผลและวิจารณ์ทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในอีเวนต์พิเศษหญิงล้วนจากทางสมาคม Impact อย่าง Knockouts Knockdown 2021 ค่ะ เอาละค่ะสำหรับอีเวนต์ Knockouts Knockdown นะคะ ก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 แล้วละค่ะ ในวันเสาร์ที่ 9 ตุลาคม ปี 2021 นะคะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่ Skyway Studios เมือง Nashville รัฐเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอีเวนต์ Knockouts Knockdown 2021 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 แมตช์ด้วยกันค่ะแมตช์แรกเนี่ยก็จะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างเรเชล เอลเลริงกับเลดี้ฟอสแมตช์ที่ 2 นะคะก็จะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างเชลซีกรีนกับเรเน่มิเชลค่ะแมตช์ที่ 3 นะคะจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างเมอร์ซิเดสมาติเนสกับแบรนดี้ลอเรนค่ะส่วนแมตช์ที่ 4 นะคะจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างทาชาสติลส์กับเจมี่ซินิเกิลค่ะซึ่ง 4 แมตช์แรกนี้นะคะจะเป็นรอบแรกของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ค่ะแมตช์ที่ 5 นะคะจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างดิออนนาบรัสโซ กับมาชาสลาโมวิชค่ะ แมตช์ที่ 6 นะคะจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างชาชาสติลส์กับเชลซีกรีนค่ะ ส่วนแมตช์ที่ 7 นะคะจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างเมอร์ซิเดสมาติเนสกับเรเชลเอลเลริงค่ะ ซึ่งแมตช์ที่ 6 และ 7 นี้นะคะ จะเป็นรอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ค่ะ ส่วนแมตช์ที่ 9 นะคะจะเป็นแมตช์ Monster Ball อุทิศให้แก่ดัฟนี่ค่ะ ระหว่างซาวาน่าอีแวนส์อลิซาเอ็ดเวิร์ส จอร์ดินเกรส แล้วก็คิมเบอร์ลีค่ะ แมตช์ที่ 9 นะคะจะเป็นแมตช์รอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown แล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่าง Mercedes Martinez กับ Tasha Steelz ค่ะ ส่วนแมตช์สุดท้ายนะคะก็จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีม Knockouts ระหว่างทีม DK ของ Havok และ Rosemary ซึ่งเป็นแชมป์นะคะ กับทีม The Influence ของ Madison Rayne กับ Tania Dashwood ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กับแมตช์แรก แมตช์การปะทะกันระหว่างเรเชลเอลเลริงกับเลดี้ฟรอสค่ะ ซึ่งแมตช์นี้นะคะเป็นรอบแรกของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown นะคะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะเรเชลเอลเลริงสามารถเอาชนะ Lady Frost ไปได้ด้วยการจับ Lady Frost ใส่ท่า Boss Woman Slam จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้เรเชลเอลเลริงกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ และได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ต่อไปค่ะส่วนตัวแล้วนะคะเราคิดว่าแมตช์นี้เนี่ยมันไม่ใช่แมตช์ที่ดีเท่าไหร่นักนะคะด้วยความที่แมตช์นี้เนี่ยมันเป็นแมตช์แรก เราจึงคาดหวังว่ามันควรจะทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้สร้างความประทับใจแรกให้กับคนดูที่มีต่ออีเวนต์นี้ได้นะคะ แล้วก็ดึงดูดให้คนดูเนี่ยยังคงอยากที่จะติดตามแมตช์ต่อจากนี้ไปอีกค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับจากแมตช์นี้นะคะ คือแมตช์ที่มันไม่สนุกเอาซะเลยอะค่ะ ปล้ำกันได้เอื่อยๆเฉยๆมีจังหวะจับล็อกจับนวดกันเยอะจนเกินงามไปหน่อย แถมนักมวยปล้ำทั้งสองคนในแมตช์นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีเคมีที่เข้ากันมากขนาดนั้นน่ะนะคะ ปล้ำคู่กันได้ไม่ค่อยพลิ้วไม่ค่อยคล่องเลย แถมยังมีจังหวะที่ออกจะงงงมึนๆกันด้วย ทั้งตัวของนักมวยปล้ำแล้วก็ตัวของกรรมการเองเลยนะคะแหมดูแล้วหงุดหงิดเป็นบ้าเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าตัวแมตช์มันจะน่าเบื่อเนี่ย แต่มันกลับสร้างความประทับใจให้กับเราได้ในตอนท้ายแมตช์นะคะ กับการเผด็จศึกด้วยท่า Boss Woman Slam ของราเชลเอลเลริงเนาะเป็นท่าที่เธอใส่ได้ดี ใส่ได้สวยแล้วก็ใส่ได้เท่มากๆเลยนะคะ เราชอบมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 1.75 ดาวด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่แมตช์ที่ 2 กันเลยดีกว่านะคะ กับแมตช์การปะทะกันระหว่างเชลซีกรีนกับเรเน่มิเชลค่ะ ซึ่งแมตช์นี้นะคะก็จะเป็นรอบแรกของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown เช่นเดียวกันค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะเชลซีกรีนสามารถเอาชนะเรเน่มิเชลไปได้ค่ะ โดยการจับเรเน่มิเชลใส่ท่า Unprettier จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้เชลซีกรีนกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่าแมตช์นี้นะคะจะเริ่มแมตช์ด้วยการจับล็อกไปมาเหมือนกับแมตช์เมื่อกี้นี้เลย แต่แมตช์นี้เนี่ยกลับมีจังหวะจะโคนที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แถมยังมีลีลาแล้วก็ลูกเล่นที่แพรวๆกว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ คือนักมวยปล้ำหญิงทั้งสองคนในแมตช์นี้เนี่ยสามารถทำ perform ร่วมกันออกมาได้ดีค่ะ เข้าขากันได้ดี มันจึงทำให้แมตช์นี้เนี่ยสนุกขึ้นเป็นกองเลยนะคะ ดีกว่าแมตช์ที่แล้วอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะคะแมตช์นี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มี spot การใส่ท่าที่มันโดนๆหรือว่า moment ที่มันเด็ดๆให้ได้เห็นกันนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เป็นแมตช์ที่ดูสนุกแล้วก็ดูเพลินดีค่ะ จะมีอะไรที่ขัดใจเราก็คงจะมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ คือชุดปล้ำของเรเน่มิเชลค่ะ ที่ดูเหมือนว่าจะหลวมเกินไปหน่อยนะคะ ขยับนิดขยับหน่อยเนี่ยก็ไหลหลุดซะแล้ว ต้องคอยมาจับดึงจับยกกันตลอดทั้งแมตช์โชคยังดีนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยยังเอาสติกเกอร์ปิดจุกไว้ ไม่งั้นมีหวังแมตช์นี้เนี่ยได้จอดำกันแน่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2.5 ดาวด้วยกันค่ะ สำหรับแมตช์ที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างเมอร์ซิเดสมาติเนสกับแบรนดี้ลอเรนค่ะ ซึ่งแมตช์นี้นะคะก็ยังคงเป็นรอบแรกของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown เช่นเดียวกันค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะเมอร์ซิเดสมาติเนสสามารถเอาชนะแบรนดี้ลอเรนไปได้ค่ะโดยการจับแบรนดี้ลอเรนใส่ท่า OG Drop จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้เมอร์ซิเดสมาติเนสกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ และได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ต่อไปค่ะแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ปล้ำโคตรเร็ว จบโคตรเร็วเลยนะคะ แป๊บๆเนี่ยได้ตัวผู้ชนะแล้ว มันจึงทำให้เราไม่ค่อยจะสงสัยเลยจริงๆล่ะค่ะ ว่าทำไมแมตช์นี้เนี่ยมันถึงได้คึกคักกันตั้งแต่เริ่ม ใส่กันยับใส่กันหนักตั้งแต่ต้นแมตช์ก็เพราะจะรีบๆอัดให้มันจบๆกันไปนี่เอง คือแมตช์นี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แมตช์ที่แย่อะไรนะคะ เพราะเมื่อดูจากเท่าที่มีให้ดูแล้วเนี่ยแมตช์นี้ก็ถือว่ามี perform ที่ใช้ได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยแมตช์นี้มันจบเร็วเกินไปหน่อยค่ะ แถมจบในช่วงที่กำลังจะสนุกซะด้วย ถ้าปล้ำต่อกันอีกสักหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้นะคะ แต่เราก็พอจะเข้าใจได้อะค่ะ ว่านี่มันเป็นรอบแรกของทัวร์นาเมนต์ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัดแบบรวดเดียวจบซะด้วยนะคะ ก็ต้องปล่อยให้นักมวยปล้ำที่เขาจะผ่านเข้ารอบถัดไปเนี่ยได้ออมแรงเก็บของดีเอาไว้โชว์ในรอบท้ายๆกันบ้างอะนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2 ดาวถ้วนด้วยกันค่ะ และสำหรับแมตช์ที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างทาชาสติลกับเจมี่ซินิเกิลค่ะ ซึ่งแมตช์นี้นะคะก็ยังคงเป็นรอบแรกของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะทาชาสติล สามารถเอาชนะเจมี่ซินิเกิลไปได้ค่ะด้วยการจับเจมี่ซินิเกิลใส่ท่า Blackout Crucifix Bomb นะคะจนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้ทำให้ทาชาสตีลนะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ต่อไปค่ะแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ทำออกมาใช้ได้เลยทีเดียวนะคะเปิดแมตช์มาด้วยการประลองกำลังกันก่อนเลยซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ารูปร่างของนักมวยปล้ำทั้งสองคนในแมตช์นี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการปล้ำร่วมกันแต่อย่างใดค่ะต่างคนต่างก็ทำ perform ในส่วนของตัวเองออกมาได้ดีนะคะมีอะไรหลายๆอย่างให้ได้ดูอยากจะได้การปล้ำที่หนักก็มีและใช่ค่ะมันหนักมากจนถึงขั้นทำให้ผมต่อของเจมี่หลุดกันเลยทีเดียวนะคะอยากได้การปล้ำแบบพลิ้วๆก็มีเช่นกันนะคะอยากได้การปล้ำแบบวือหวาก็มีอยากได้การปล้ำแบบเน้นเทคนิคนิดๆหน่อยๆก็มีค่ะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าแมตช์นี้นะคะจะแอบมีจังหวะที่เหนื่อยๆค่อนข้างจะน่าเบื่อหลุดออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ้างแต่เมื่อผ่านช่วงกลางแมตช์เป็นต้นไปแล้วนะคะมันก็ดีขึ้นค่ะแมตช์นี้เนี่ยมีการออกไปปล้ำกันนอกเวทีเยอะกว่าแมตช์ก่อนหน้านี้ด้วยถือว่าช่วยสร้างสีสันให้กับแมตช์ได้ดีนะคะและสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่เราค่อนข้างชอบเกี่ยวกับแมตช์นี้นะคะคือการใส่ท่าเยอรมัน suplex ของเจมี่ซินิเกิลที่โคตรจะเท่เลยล่ะค่ะเราชอบมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2.75 ดาวด้วยกันค่ะ เรามาต่อกันที่แมตช์ที่ 5 กันเลยดีกว่านะคะกับแมตช์การปะทะกันระหว่างดิออนนาเปรัสโซกับมาชาสลาโมวิชค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะดิออนนาเปรัสโซสามารถเอาชนะมาชาสลาโมวิชไปได้นะคะโดยการจับมาชาสลาโมวิชล็อกด้วยท่าวีนัสเดอไมโลจนทนไม่ไหวนะคะแล้วก็ต้องตบพื้นยอมแพ้ไปค่ะทำให้ดิออนนาเปรัสโซนะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปค่ะเราจัดว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่สนุกเลยทีเดียวนะคะเริ่มโดยการจับล็อกประลองกำลังชิงไหวชิงพริบเป็นการอุ่นเครื่องแล้วต่อมาเนี่ยก็เริ่มผลัดกันจับกดไปมาช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ลูกเล่นลีลาเยอะดีนะคะเราชอบค่ะแล้วต่อมาเนี่ยก็เริ่มจะมีการใส่ท่าหนักๆแรงๆกันแมตช์นี้เนี่ยมันจะมีการค่อยๆเร่งระดับความเข้มข้นของแมตช์ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะปล้ำกันดุปล้ำกันหนักแมตช์นี้เนี่ยถือว่ามันใช้ได้เลยนะคะ perform ของนักมวยปล้ำทั้งสองคนในแมตช์นี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีค่ะไปด้วยกันได้ดีเข้าขากันได้ดีแก้ทางกันได้ดีนะคะแม้ว่าต่างคนต่างจะมีสไตล์ในการปล้ำที่แตกต่างกันก็ตามมาชาสลาโมวิชเนี่ยเขาก็จะเป็นสายที่แบบว่าพลังเยอะใส่แต่ละท่าเนี่ยหนักๆจุกๆเลยแต่ก็มีความคล่องแคล่วว่องไวเช่นเดียวกันนะคะส่วนดิอาน่าเปรัสโซเนี่ยเองก็ครบเครื่องค่ะสายพลังก็ได้สายคล่องก็ได้สายเทคนิคนิดๆก็ยังพอได้นะคะได้หมดเลยค่ะทำให้ มันกลายเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างจะลงตัวดีนะคะ ช่วงท้ายของแมตช์ที่ดูเหมือนว่าพยายามจะหาจังหวะเผด็จศึกด้วยการจับล็อกอยู่หลายท่าแล้วก็หลายครั้งนะคะ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างสวยงามนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่ตื่นเต้น แล้วก็ลุ้นระทึกที่สุดในแมตช์นี้แล้วล่ะค่ะ เราชอบช่วงนี้มากเลยนะคะ แมตช์นี้เนี่ยจัดว่าเป็นแมตช์ที่ดีแมตช์หนึ่งของดิออนาเปรัสโซเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แมตช์ป้องกันแชมป์ของเธอก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3.75 ดาวด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาต่อกันที่แมตช์นี้เลยค่ะ กับแมตช์ที่ 6 แมตช์การปะทะกันระหว่างทาชาสตีลกับเชลซีกรีนนะคะ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็เป็นรอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown แล้วล่ะค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะทาชาสตีลสามารถเอาชนะเชลซีกรีนไปได้ค่ะ หลังจากที่เชลซีกรีนนะคะ พยายามจะจับทาชาสตีลใส่ท่า Super Unprettier ลงมาจากเชือกเส้นที่ 2 แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะทาชาสตีลจึงกระโดดร่อนลงมาใส่เชลซีกรีนด้วยท่า Frog Splash จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้แทนค่ะทำให้ทาชาสตีลส์นะคะ กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ต่อไปค่ะเราแอบรำคาญอยู่นิดหน่อยนะคะ ตอนช่วงเริ่มแมตช์เพราะว่าลีลาเยอะอยู่พอสมควรเลยล่ะค่ะ กว่าจะเริ่มปล้ำกันได้ 2 คนนี้เนี่ย แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ มันก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ เป็นแมตช์ที่ใส่กันได้ค่อนข้างแรงตั้งแต่ต้นแมตช์เลยทีเดียว นักมวยปล้ำทั้งสองคนในแมตช์นี้เนี่ยก็รับส่งแล้วก็ตอบโต้กันมาได้ค่อนข้างจะสนุกเลย แล้วมันก็รักษาจังหวะการปล้ำที่หนักและไวแบบนี้เนี่ยไปได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งแมตช์เลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะอีกทั้งนะคะยังเป็นแมตช์ที่มีลูกล่อลูกชนเยอะใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวก็จับกดกันไปมาเป็น10 10รอบ เดี๋ยวก็วิ่งไล่จับกันรอบเวที เดี๋ยวก็แลกหมัดกันไปมา มันจะมีความแบบว่าติดอารมณ์ comedy ขำขันอยู่นิดหน่อยอะค่ะพอให้ได้เป็นสีสันนะคะ ซึ่งจุดๆนี้เนี่ยเราชอบนะคะ มันทำให้หลาย ๆ แมตช์ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันมีความแตกต่างออกจากกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแมตช์ที่มันเหมือนเหมือนเหมือนกันไปหมดเลย แต่ถึงแม้จะเห็นว่าแมตช์นี้เนี่ยมันจะแอบติดเล่นกันไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่าเรื่องของการปล้ำนี่ก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยทีเดียวนะคะ มี spot การใส่ท่าที่ว้าวซ่าให้ได้เห็นกันอยู่เหมือนกันนะคะ เช่นเชลซีกรีนที่ Suicide Dive ลงมา หรือว่าทาชาสตีลส์ที่ใส่ท่าคัตเตอร์ตรงขอบเวทีนะคะ แต่ละอันเนี่ยถือว่าโหดได้ใจมากเลยจริง ๆ ค่ะ โคตรซาเวจเลยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เราชอบเกี่ยวกับแมตช์นี้ คือมันค่อนข้างจะใช้บริเวณรอบข้างเวทีกันได้คุ้มดีอะค่ะ คือเขาเล่นกันไปแทบจะทุกที่เลยนะคะ ทั้งบนเวทีข้างล่างเวทีตรงขอบเวที ช่วงท้ายแมตช์เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากเช่นเดียวกันนะคะ จังหวะที่ต่างคนต่างก็งัดท่าไม้ตายของตัวเองออกมาใช้ แต่ก็เอาอีกฝ่ายไม่ลงอะมันเป็นอะไรที่มันมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับแมตช์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3 ดาวถ้วนด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่แมตช์ที่ 7 นะคะ กับแมตช์การปะทะกันระหว่างเมอร์ซิเดส มาติเนสกับเรเชล เอเลริงซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็เป็นแมตช์รอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะเมอร์ซิเดส มาติเนสสามารถเอาชนะเรเชล เอเลริงไปได้ค่ะ โดยการจับเรเชล เอเลริงใส่ท่า Fisherman Buster แล้วจับล็อกต่อด้วยท่ากิโยตีน จนทนไม่ไหวนะคะ แล้วก็ต้องตบพื้นยอมแพ้ไปตามระเบียบค่ะทำให้เมอร์ซิเดส มาติเนสนะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ต่อไปค่ะ แมตช์นี้เนี่ยจัดว่าเป็นแมตช์ที่สนุกอีกแมตช์หนึ่งเลยนะคะ นักมวยปล้ำหญิงทั้งสองคนในแมตช์นี้ทำผลงานเอาไว้ได้ดีค่ะ เคมีเข้ากันได้ดี เข้าขากันได้ดี เข้าทางกันดีมาก มีหลาย ๆ ช่วงหลาย ๆ ตอนของแมตช์นี้นะคะ ที่สนุกดี ทุกอย่างเนี่ยมันลื่นไหลคล่องแคล่วว่องไวไปตลอดทั้งแมตช์ไม่มีอะไรที่สะดุดหรือว่าติดขัดให้น่ารำคาญใจเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีจังหวะจะโคนของแมตช์ที่ดี แทบจะไม่มีช่วงที่เหนื่อย ช่วงที่เอื่อย หรือว่าน่าเบื่อให้ได้เห็นกันเลย เป็นแมตช์ที่มีลูกล่อลูกชน มีลีลาเยอะดีเช่นเดียวกันนะคะ มีจังหวะให้ได้ลุ้นให้ได้ตื่นเต้นกันอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งยังมีการหยอกล้อกันระหว่างนักมวยปล้ำทั้งสองคนในแมตช์นี้ แบบพอหอมปากหอมคอนะคะ ดูพอดีดูไม่เยอะเกินไปจนน่ารำคาญ พอจะเป็นสีสันให้กับแมตช์นี้ได้บ้างนะคะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยคือมี spot การใส่ท่าดีๆ ให้ได้ดูเช่นเดียวกันค่ะ เช่นการใส่ท่า spear ตรงบริเวณขอบเวทีนะคะ อันนี้เด็ดมากเลยค่ะจัดว่าเป็นแมตช์ที่สนุกอีกแมตช์หนึ่งเลยนะคะ ไม่น่าเบื่อค่ะ มีสีสัน แล้วทุกอย่างเนี่ยก็ทำออกมาได้กำลังพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3.25 ดาวด้วยกันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มแมตช์ถัดไปนะคะคริสตี้เฮมได้ออกมาประกาศค่ะว่าออซัมคองเนี่ยได้รับการบรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของสมาคม Impact เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแมตช์ที่ 8 นะคะ จะเป็นแมตช์ Monster Ball อุทิศให้แก่ดาฟนี่ค่ะ ระหว่างซาวาน่าอีแวนส์อลิซาเอ็ดเวิร์ดจอร์ดินเกรส แล้วก็คิมเบอร์ลีค่ะ ซึ่งสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะซาวาน่าอีแวนส์สามารถเอาชนะอลิซาเอ็ดเวิร์ดกับจอร์ดินเกรสแล้วก็คิมเบอร์ลีไปได้นะคะ โดยการจับอลิซาเอ็ดเวิร์ดใส่ท่า Full Nelson Bomb จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้ค่ะทำให้ซาวาน่าอีแวนส์นะคะ กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปค่ะ เราชอบแมตช์นี้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มีพิธีรีตองเยอะค่ะ ใช้ของใช้อุปกรณ์ใช้อาวุธต่างๆ กันเต็มที่ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่กันหนักใส่กันยับใส่กันเละแบบนี้ไปตั้งแต่เริ่มจนจบแมตช์เลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนค่ะว่าแมตช์นี้เนี่ยเล่นกันถึงขั้นเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวนะคะ คือมันก็อาจจะไม่ได้โหดมากขนาดนั้นนะคะ ส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าเราเคยดูแมตช์ที่มันโหดกว่านี้มาเยอะแล้ว แต่แมตช์นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโหดพอตัวค่ะ ซึ่งแมตช์ประเภท hardcore เนี่ยมันก็ต้อง hardcore ให้ได้แบบนี้ดิ ไม่ใช่มาเหยาะแหย่หยองแหยงอะไรก็ไม่รู้ แมตช์นี้เนี่ยมันยังมีความ extreme มากกว่า Extreme Rules ทั้ง Pay Per View ซะอีก เพราะฉะนั้นนะคะแมตช์นี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบแมตช์โหดๆดุดุดิบดิบๆเถื่อนๆแบบเรามากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่เราชอบคืออุปกรณ์ที่เอามาใช้มันหลากหลายดีอะค่ะ ลวดหนามเข็มหมุดเหล็กถ่วงน้ำหนัก blah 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 มันสร้างสีสันแล้วก็ความสะใจให้กับแมตช์ได้เยอะเลยนะคะ เสียอย่างเดียวเลย คือแมตช์มันแอบจบเร็วไปนิดนึงอะค่ะ จบได้รวบรัดเกินไปหน่อย คือแมตช์มันกำลังจะมันได้ที่แล้วอะมันดันจบซะแล้ว ถ้าหากว่าขยี้ต่อจากนี้อีกหน่อยเนี่ยมันน่าจะไปได้สุดกว่านี้อีก มันน่าจะมันน่าจะสนุกได้กว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าได้ประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคดีแล้วอะค่ะ เราก็พอใจแล้วแหละ คือถ้าหากว่าแมตช์มันจะสั้นกระชับไม่ยืดเยื้อแต่มันเนี่ยเราก็โอเคนะคะ ดีกว่ามันจะยาวยืดเยื้อแล้วก็น่าเบื่อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3.5 ดาวด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่แมตช์นี้กันเลยดีกว่านะคะ กับแมตช์การปะทะกันระหว่าง Mercedes Martinez กับ Tasha Steelz ค่ะ ซึ่งแมตช์นี้นะคะก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown แล้วละค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ Mercedes Martinez สามารถเอาชนะ Tasha Steelz ไปได้ค่ะ โดยการจับ Tasha Steelz ใส่ท่า OG Drop จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้ Mercedes Martinez กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็กลายเป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown ไปในทันทีค่ะ คงจะไม่มีคำไหนที่เราพูดได้อีกแล้วนะคะ นอกเหนือจากแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้สมกับเป็นรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์นี้แล้วล่ะค่ะ perform ของแมตช์นี้ทำออกมาได้ดีมาก มันเป็นแมตช์ที่สนุก มันเป็นแมตช์ที่ดี นักมวยปล้ำทั้งสองคนในแมตช์นี้ทุ่มกันสุดกำลัง ปล้ำกันเต็มที่ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องติ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องติงนะคะ อีกทั้งผู้ชนะของแมตช์นี้อย่าง Mercedes Martinez เนี่ย ถ้าหากว่านี่เป็นการประกวดนางงามก็คงต้องบอกว่าสมมงแล้วล่ะค่ะ เธอเหมาะสมกับการเป็นผู้ชนะของทัวร์นาเมนต์นี้แล้ว ไม่รู้สิคะ เรารู้สึกว่าเธอสมควรได้รับมันนะคะ เธอสมควรได้รับรางวัล เธอสมควรจะได้รับการยกย่องอะไรสักอย่าง จากผลงานแล้วก็ชั่วโมงบินอันโชกโชนในวงการมวยปล้ำของเธอมากกว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เธอสมควรจะได้รับมันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเราคิดว่าคนดูทุกคนเนี่ยก็น่าจะ happy กับผลลัพธ์ที่ออกมาเช่นเดียวกันนะคะ เราคงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้อีกแล้วล่ะค่ะ นอกเสียจากเราดูแมตช์นี้จบแล้วรู้สึกพอใจ happy แล้วก็อิ่มกับมันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3.75 ดาวด้วยกันค่ะ สุดท้ายนะคะกับแมตช์ที่ 10 แมตช์ชิงแชมป์แท็กทีม Knockouts นะคะระหว่างทีม DK กับทีม The Influence ค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะทีม DK ของ Havok และ Rosemary สามารถเอาชนะทีม The Influence ของ Madison Rayz กับ Tania Dashwood ไปได้นะคะด้วยการที่ Havok และ Rosemary แท็กทีมกันจับ Madison Rayz ใส่ combo ท่า leg sweep และ spear จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้ค่ะทำให้ทีม DK ของ Havok และ Rosemary นะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้และยังคงสามารถรักษาแชมป์แท็กทีม Knockouts ของตัวเองเอาไว้ได้ค่ะเอาเข้าจริงแล้วนะคะเราคิดว่าไม่น่าเอาแมตช์นี้เนี่ยมาไว้ในตำแหน่งของแมตช์คู่เอกสักเท่าไหร่เลยมันควรจะเป็นแมตช์รอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown มากกว่าด้วยซ้ำอะค่ะเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะจบแบบอิ่มครบสมบูรณ์พอดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่เราก็พอจะเข้าใจได้อะค่ะว่านี่เป็นแมตช์ชิงแชมป์เพียงแมตช์เดียวในอีเวนต์นี้แมตช์นี้มันก็เลยต้องกลายเป็นแมตช์คู่เอกไปตามระเบียบนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะถ้าจะให้พูดกันตามตรงแล้วแล้วก็แมตช์นี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแมตช์ที่สนุกมากขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแมตช์ที่ดีมากขนาดนั้นที่สำคัญเลยนะคะมันไม่ได้เป็นแมตช์ที่น่าดึงดูดใจมากขนาดนั้นด้วยคือแมตช์มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นหรอกค่ะแต่มันก็ไม่ได้เป็นแมตช์ที่ดีมากมันไม่ได้ดีขนาดที่ว่าสามารถสะกดสายตาของเราให้ต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบได้อย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่าแมตช์รอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ Knockouts Knockdown เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าจบแบบ happy ending สำหรับเราไปแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราสมาธิหลุดกับแมตช์นี้ไปตั้งแต่ต้นแมตช์แล้วล่ะค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะที่แมตช์นี้เนี่ยมันไม่ได้น่าเบื่ออะไรขนาดนั้นแถมไม่ได้ยืดยาวอะไรมากกระชับจบไวดีนะคะก็แอบผิดหวังนิดหน่อยนะคะที่แมตช์เปิดแล้วก็แมตช์ปิดของอีเวนต์นี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะแผ่วกว่าชาวบ้านเขาเลยเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่3ดาวด้วยกันค่ะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะก็ได้มีการปล่อย teaser ของ The Inspiration คู่นักมวยปล้ำแท็กทีมหญิงที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อของ The Iconics ในตอนที่อยู่กับสมาคม WWE นะคะซึ่งพวกเธอทั้งสองคนนะคะก็ได้ฤกษ์เดบิวต์ในศึก Bound for Glory ศึกใหญ่ของทางสมาคม Impact ที่มีกำหนดการจะจัดขึ้นในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะซึ่งเราบอกได้เลยนะคะว่าเราตื่นเต้นกับการเดบิวต์ของสองคนนี้ในสมาคมนี้มากๆเลยละค่ะติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง โดยรวมแล้วนะคะอีเวนต์พิเศษหญิงล้วน Knockouts Knockdown สามารถทำออกมาได้น่าประทับใจพอสมควรเลยละค่ะสำหรับเรานะคะแน่นอนค่ะว่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% มีทั้งแมตช์ที่เราชอบแล้วก็ไม่ชอบ มีทั้งแมตช์ที่เป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดอ่อน แต่เมื่อมองในภาพรวมแล้วเนี่ยมันคืออีเวนท์ที่ดูจบแล้วอิ่มอกอิ่มใจค่ะ มันมีความตั้งใจ มันมีความใส่ใจในการสร้างอีเวนต์พิเศษหญิงล้วนนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเพื่อเป็นการระลึกถึงดัฟนี่ผู้ล่วงลับ หรือเพื่อยกระดับลีกมวยปล้ำหญิงสมาคม Impact ก็ตามนะคะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของสมาคม Impact เลยทีเดียวละค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันทั้งน่าสนใจ แล้วก็น่าติดตามขึ้นมามากๆนะคะ เราอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ที่จะได้เห็นก้าวต่อไปของสมาคมนี้ พร้อมกันกับทุกคนนะคะ และเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในศึกใหญ่ประจำเดือนถัดไปจากทางสมาคม WWE อย่างศึก Crown Jewel 2021 จริงๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันน่าจะไม่มีศึกใหญ่อื่นใดเข้ามาแทรกแล้วล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะคะและก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณ supporter ผู้น่ารักของเราทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ได้ donate เงินเข้ามา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานให้กับเราต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยจริงๆค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ โดยการ donate ค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ True Money Wallet เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ